สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา สอนเทคนิคนะครับ เทคนิคการ ตกสปิวนะครับ สปิวก็วันนี้เรามาบ่อ บ่อในหมู่บ้านนะ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ บรรยากาศของบ่อ ก็เป็นบ่อน้ำใสดีนะครับ นี่เรามีเหยื่อก็ เราใช้ไส้เดือนนะไส้เดือน ไส้เดือนเราก็ขุดมา แล้วมารอเรามาดูเทคนิคกันเลยนะว่าการเกี่ยวการ การเกี่ยวเหยื่อการปั้นเหยื่อทำยังไงนะครับ มา นี่เราก็มาดูวิธี เหยื่อเหยื่อที่เราผสมก็ ให้มัน เหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ไม่ฉะนั้นมันจะเวลาเราโยนออกไปมันจะ มันจะหลุด นะ เนี่ยหยิบแล้วก็จีบนะครับจีบอย่างนี้ประมาณนี้ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ตัวใหญ่มากนะเพราะว่า แล้วก็ไส้เดือนเกี่ยว ไส้เดือนแนะนำให้เป็นไส้เดือนขุดนะครับเพราะว่าไส้เดือนซื้อนี่ ปลาเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยได้กิน ก็เด็ดออกนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เดี๋ยวมาตีกันเลย เมื่อกี้ลืมเปิดหน้ากล้องหน้าลูกหน้าหน้า คัน ไปแล้วนะครับ ครับเราก็รอดูนะครับ ทุ่นคงไม่เห็นทุ่นตรงนู้นนะ ทุ่น ดูดีว่าถ่ายคนเดียวนะไม่มีคนถ่ายให้ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ไงครับ เนี่ย ไงครับนี่สำหรับลูกปลานะนี่ลูกปลา นี่เราปล่อยนะตัวเล็ก ตัวเล็กเราไม่เอา เราไม่เอานะครับ ลองกันใหม่ครับลองกันใหม่ อ้าวเหยื่อหมดแล้วครับเหยื่อหมด ลูกปลาเราไม่เอาครับเราจะไซโลนะครับ ไซโลขึ้นไป ปันเหยื่อ ไส้เดือนไส้เดือน รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ไม่นานเกินรอ ตั้งแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้วนะเล่นแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ตัวไม่ใหญ่ครับเมื่อกี้ตัวไม่ใหญ่ดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ไซโล โอ้ อ่า ไม่ใหญ่เราไม่เอาครับไม่ใหญ่เราไม่เอา เมื่อกี้วัดไม่ติด กล้องซูมไม่ได้เนาะมองไม่เห็น นี่ครับคันโน้มแล้วครับคันโน้มแล้วครับโน้มแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับนะครับ อ่า ว่า ผลสำเร็จนะครับ เอ่อเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับครับ